สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในคลิปพิเศษเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะนานๆได้เจอกันนะสำหรับคลิปนี้ถามไพ่ยิปซีกันค่ะพี่น้องค่ะเกี่ยวกับเรื่องของว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการเงินณขณะนี้เราจะถามไพ่ยิปซีว่าการเงินไหลเข้ามาทันไหมได้เงินมาจากช่องทางไหนบ้างนะคะจะเป็นเงินเกี่ยวกับเรื่องของนะคะการลงทุนนะคะการลงทุนก่อนหน้านี้หรือเงินมาจากกิจการการงานหรือเงินมาจากโชคลาภลาภลอยหรือเปล่านะคะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะให้มาถามไพ่ยิปซีกันนะคะสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะมาถามกันดีกว่านะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะเราก็จะได้วางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะว่าในเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยเราจะมีช่องทางการเงินไหลเข้ามาทางช่องทางไหนบ้างนะคะถามไพ่ยิปซีชัวร์ที่สุดค่ะพี่น้องค่ะนะเออนะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะเอาละค่ะเราจะถามไพ่ยิปซีกันว่านะคะในเดือนมิถุนายนนะคะเดือนหน้านั้นเนี่ยเราจะมีโชคมีลาภไหมเราจะมีช่องทางของการเงินเนี่ยเข้ามาจากช่องทางไหนบ้างนะคะหรือเงินที่เรารอคอยอยู่นะคะมีการนัดหมายจากลูกหนี้หรือผู้ใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเออจะเข้ามาไหมในเดือนมิถุนายนนี้นะคะถามไพ่ยิปซีกันป้าหมอขออนุญาตนะคะเออจับไพ่แทนพี่น้องนะคะที่เห็นคลิปนี้กำลังชมคลิปนี้อยู่และถามเรื่องของการเงินเป็นหลักเนี่ยนะคะจำนวนห้าใบเนาะเออดูว่าจะชี้แนวทางเป็นแบบไหนกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะนะคะเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะแต่มีประโยชน์ค่ะพี่น้องค่ะนะขอเลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะใบที่สองนะคะใบที่สามนะคะใบที่สี่นะคะแล้วก็ใบที่ห้าค่ะเอาละค่ะเรามาเปิดพร้อมๆกันนะคะพี่น้องค่ะน่าจับกันสดๆเห็นๆนะว่านะคะสิ่งที่พี่น้องจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะจะออกมาเป็นแบบไหนไพ่ใบแรกขึ้นนะคะนี่นะคะพี่น้องท่านไหนนะคะโชว์เรื่องเงินจริงๆด้วยนะพี่น้องท่านไหนที่ขอเครดิตเอาไว้บ้างนะคะยกมือขึ้นอ่ะ <laughs> ขอเครดิตเอาไว้บ้างนะคะความหมายก็คือขอความช่วยเหลือเรื่องเงินขอเครดิตเอาไว้ยื่นกู้เอาไว้นี่เห็นไหมคะนี่นะหรือรอเงินจากลูกหนี้หรือเปล่านี่อย่างนี้นะคะฉะนั้นเราจะถามละว่าผ่านไหมได้ไหมหรือได้เงินมาจากช่องทางไหนมาดูไพ่ใบที่สองกันค่ะ สำหรับไพ่ใบที่สองนะคะขึ้นว่านี่นะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของว่าเราขอกู้เงินเอาไว้นะคะหรือเรามีพันธะที่จะต้องใช้เงินในเดือนมิถุนายนนี้นัดหมายกับใครก็แล้วแต่ที่เรามีพันธะนัดหมายกับเจ้าหนี้เอาไว้หรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องขานะนี่ขึ้นแล้วนะคะดูว่าใบที่สามนั้นเนี่ยการเงินจะมาไหมโทษนะคะดูว่าการเงินจะมาไหมนะใบที่สามมาใบที่สามมานะคะอืมยากนิดนึงนะคะพี่น้องวางแผนนิดนึงนะเพราะว่าติดกับติดดาบนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะดูว่าถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่านะคะเรานัดหมายกับเจ้าหนี้นะคะเออเราจะต้องใช้เขาต้องชำระในเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยนะคะเออแล้วเราดูว่ามันเรากังวลว่าจะมีเงินเข้ามาทันหรือเปล่าและกังวลมากด้วยนะคะพี่น้องอย่ากังวลนะคะแล้วเราก็จะต้องหานะคะถ้าเราหาไม่ทันหรืออย่างไรเราต้องเจรจาเจ้าหนี้ล่วงหน้านะคะพี่น้องค่ะนะเราจะมัวแต่ติดดาบกังวลอยู่เนี่ยไม่ได้นะคะอ่าต้องเจรจาต้องพูดคุยถึงแม้ว่า เราบอกว่าเจ้าหนี้คนนี้เนี่ยนะไม่ค่อยจะรับฟังแน่นอนนะคะเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรับฟังนะแต่ถ้าเราคุยและเรานะคะเออเป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะและเรารักษาคำพูดเนี่ยนะคะเอาความจริงมาคุยเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ใจดำหรอกนะคะพี่น้องค่ะนะเออเขาก็รับฟังเรานั่นเองนะแต่เราจะต้องทำตามคำที่เราสัญญาให้ได้นะคะนี่เห็นไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะเขาบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นั้นเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้เงินจะเข้ามาทันและจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเนี่ยนะคะจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินผู้หลักผู้ใหญ่หรือนายทุนก็แล้วแต่นะคะเออใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะจะช่วยเหลือเราด้วยล่ะค่ะพี่น้องที่เห็นคลิปนี้ถามเรื่องของการเงินนะคะและใบสุดท้ายว่าไงคะนะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ขึ้นดาบสวมมงกุฎนะคะในเดือนมิถุนายนสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะได้ทันด้วยนะมีเงินเข้ามาทันนะใครที่มีพันธะกับใครก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็สามารถที่จะใช้เขาได้ค่ะพี่น้องคะใครขอเครดิตเอาไว้เครดิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทุนนะคะขอตรงส่วนไหนก็แล้วแต่ก็จะได้รับค่ะพี่น้องค่ะนะส่วนเรื่องของโชคลาภยังไม่เด่นนะคะเรื่องของโชคลาภยังไม่เด่นนะคะแต่จะมีเงินหมุนเข้ามาได้นะคะแก้ไขปัญหาได้จริงๆค่ะในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนค่ะอันนี้ถามสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะนะถามเกี่ยวกับเรื่องของว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นั้นเนี่ยจะมีเงินเข้ามาทันไหมมีเงินจากช่องทางไหนเข้ามานะคะได้บ้างนะคะอ่าจะเด่นในเรื่องของนะคะเครดิตนะจะเด่นในเรื่องของผู้ที่จะช่วยเหลือเราเรื่องเงินนะคะพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแต่ใครที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะจะแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพบกับคลิปต่อไปนะคะสั้นๆนะคะถามไพ่ยิปซีกันนะคะอ่าถามไพ่ยิปซีกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ